ได้นะคะ มุมที่ดีที่สุดนะคะก็คือมุมตรงกลางนะคะ เพราะว่าจอภาพยนตร์ของเรานั้นนะคะ เป็นจอ สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวของท่านเลยนะคะ จะมีทางด้านหลังด้านบนด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากเห็นนักแสดงของเราชัดๆนะคะ นักแสดงของเราจะอยู่ในม่านจอภาพม่านจอภาพยนตร์ของเราเลยนะคะ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดาร จากเหนือจรดใต้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ทุกสุขของราษฎร โดยการรับฟังจากราษฎรของพระองค์อย่างใกล้ชิด และทรงมองเห็นหนทางเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ดินและน้ำอย่างครบวงจร จากดอยสูงสู่ที่ราบลุ่มไปจนถึงชายทะเล ไม่มีดินผืนใดที่พระเจ้าอยู่หัวไม่รู้จัก
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็น
พระบรมราชินีนาถ ณ บ้านถ้ำติ้ว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สะท้อนให้เห็นถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะรักษาป่าและน้ำตามรอยทางที่พระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างไว้ ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินที่ในการฝึกฝีมือชั้นเชิงช่างเหล่านี้ให้กลายเป็นงานผ้าไหมไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ด้วยพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ ลูกของแม่จึงหลุดพ้นจากความยากจน ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและสองมือของตนเองอย่างแท้จริง ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ
รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะหมดทางจะมาแย่งเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไทย คือความสุข